สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะจ๊ะมื้อนี้ก็มีแนวทางลาวสามัคคีของวันที่ สิบแปด เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะจ้ะให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมอย่างมีสติรับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะจ้า เราก็มาเบิ่งแนวทางของวันที่ สิบแปดนะจ้า สิบแปด รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะจ๊ะ สิบแปด เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลาวสามัคคี เด่นเจ็ดแปดรูดวิ่ง ส่วนเลขกำลังวันให้เก้า สี่ห้าหนึ่ง ส่วนตัวเจาะก็จะมี เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดห้า แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดห้า แปดสี่ สองตัวเน้นไปกลับ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะจ๊ะ ตัวเน้นเนาะตัวเน้น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า แปดหนึ่ง แปดห้า ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้าถ้าบ่มักก็ผ่านแนวทางมีเขามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ้าถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ให้เน้นให้ก็ลองพิจารณาเป็นตัวอื่นได้เนาะจ้าในตารางวันสามารถนำมาเล่นกับตัวเด่นได้หรือว่าจะนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้าก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าถ้ามีตัวถืกอกถืกใจก็ค่อยหยิบค่อยจับไปเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนที่สิออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะจ้า เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะจ้า มีแนวทางดีๆแอดก็จะนำมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชม ก่อนที่ออกไปก็แอดก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภเนาะจ้าลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน รวยๆปังๆ สวัสดีค่ะ